ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับ หลังจากที่เบิ้งชุดงัวสาวไปแล้วเดี๋ยวบุญชูกะสิพาพี่น้องนี่มาเบิ้งชุดงัวทองที่เป็นงัวเลือดลอยนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีงัวใส่ใหญ่ใส่ยักษ์มาฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่จังตัวนี้แล้วก็ผู้ใดอยากจะได้สายแฟนซีก็มีมาให้นะครับมื้อนี้พิเศษพร้อมชมวัว ไอ วี เอฟ นะครับพี่น้องมื้อนี้มีลูกมาแต่งมาให้พี่ให้น้องได้เบิ้งน้ำผู้ใดอยากจะเบิ้งอยากจะแบ่งนะครับเดี๋ยวสิพามาเอาเด้อครับเด้อ อ่าต้นทอนฟาร์มพิกัดเพิ่นกะอยู่ที่บ้านหนองไม้ตายตำบลทุ่งนางโอก อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับเนาะนี่ของดีที่เด็ดผู้ใดหางัวทองอยู่เดี๋ยวสิพามาเอาครับผมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวจะพาไปทักทายกับทางพี่ต้นจะเข้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาชมคลิปวัวท้องกับวัว ไอ วี เอฟ ของผมนะครับที่เราบอกไว้ เมื่อเรามาถ่ายคลิปวัวท้องนะครับ
ครับ
ไอ้วัววัวสาวนะครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์ผมไว้หน่อยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้นะครับแล้วก็ Facebook ผมต้นทอนรุ่งเรืองยานยนต์ขีดต้นทอนฟาร์มนะครับที่ตั้งนะครับบ้านหนองไม้ตายตำบลทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสครับ
อ่ะในรายละเอียดไปแล้ว
นี่ตัวแรกเราก็จะเป็นวัวยักษ์ครับ
วัวยักษ์ตัวใหญ่มากนะครับ
ตัวนี้เป็นเป็นสาวท้องแรกนะครับ
เป็นวัวสาวทองแรก
ครับตัวเขานี่เป็น เจ ดี เอช Elmo Manso สามศูนย์เก้าทับสี่นะครับ
ท้องกับพ่อตัวไหนฮะ
แล้วก็แม่ของเขาเป็น Smoking Gun หนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดนะครับ
อ๋อแม่
นะครับสายพันธุ์ดีมากนะครับแล้วตอนนี้สถานะเขาท้องอยู่กับ
ครับ
Redman หนึ่งเก้าห้าทับแปดแยกเพศนะครับ
เลดแมน อันนี้ใส่แยกเพศไหนพ่อ
ครับได้เจ็ดเดือนกว่าแล้วนะครับนี่ครับให้ดูใบเพชร
อันนี้ท้องเจ็ดเดือนอันนี้มีใบเพชรให้ด้วยครับพี่น้องนี่แหละ
ใบเพชรเทพๆเลยครับ
เอลโมแมนโซเก้าสามศูนย์เก้านะครับเกิดวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบสอง
ครับ
อ่ะปีสองศูนย์สองหนึ่งนะครับ
ครับ
ตัวนี้ส่วนสูงเขาอยู่ที่เท่าไหร่พี่ต้น
ตัวนี้น่าจะร้อยห้าสิบห้าอัพครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวกบวกเลยเด้อพี่น้อง
เอาเอาเบาๆไว้ก่อนนะครับแต่ผมว่ามันเกินนั้น
อันนี้คือตีต่ำๆให้ อ่ะนี่ นี่เด้อส่วนหน้านะครับพี่น้องครับอ่ะผมกับสิพาเบื้องหน้าเบื้องไหล่ก้อนนี่แหละผู้ใดมักสายโครงสร้างง่ายๆนะครับประเภทมักงัวยักษ์นะครับมาเบื้องตัวนี้นี่ดูแผ่นหลัง อ่ะตัวจริงนี่ย่างไงเด้อพี่น้องเด้อนี่มาเบิ่งว่า
นี่นี่ขนาดท้องแรกนะครับยังใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ท้องแรก มันทะลุร้อยหกสิบแต่แท้แหละพี่น้อง
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วเด้เบิ่งจริงๆนี่
แล้วดูสีนะครับ
ครับ
เป็นแอลโมเป็นแอลโมแมนโซสามศูนย์เก้าทับสี่ที่สีแดงมากนะครับ
เบิ่งไกลๆตัวนี้พี่ต้นเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ
แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับพี่น้องหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับท้องพอพอนอกแยกเพศ
วัวตัวนี้ที่เขาซื้อกันมาทีแรกนี่ สามแสนห้าหมื่น นะครับ
อ่ะนี่นะครับพี่น้องอ่ะแสนกว่าบาทครับเลือดลอยทอง ตัวใหญ่ๆ
แล้วก็อีกได้เดือนกว่าๆก็ได้กินน้องครับ
ครับอีกเดือนกว่าได้กินน้องพี่น้องมันน่าจะเจ็ดเดือนกว่าแล้วนะครับโอ้
ครับเจ็ดเดือนกว่าแล้วครับ
ค้นหางนี่ยางใหญ่นะครับเนาะ นี่ อ่ะสีด้านซ้ายบ่มีปานบ่มีด่างอย่างนะครับนี่เพราะว่าน้ำนมนมมันเริ่มตั้งเต้าแล้วพี่น้อง
นมเริ่มลงแล้วครับ
อ่ะเดิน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 นี่เบิ้งอีก
ไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับดูนะครับดูความใหญ่ครับ
ฝั่งหนึ่ง นี่ใหญ่ใหญ่ค่ะค่ะพี่น้องเบิ้ง อ่ะนี่นะครับให้เบิ้งมุมนี่ไปน้ำผู้ใดมักงัวใหญ่ก็มาเอาตัวนี้แหละครับผม
เป็นวัวที่เชื่องนะครับ
ใหญ่มากๆเลยไงเบิ้งมุมนี่เบิ้งไกลๆ
ตัวนี้มาฝั่งนี้ยิ่งใหญ่ยักษ์
เออตัวนี้ข้างใหญ่นอกบักใหญ่พี่น้องนอกปานงัวเถิก อ่ะอ่ะเบิ้งแผ่นหลังมุมนี่ อ่ะเบิ้งไหล่กว้างๆนะครับเนาะ นี่ เอาผู้ใดมาของไงขอได้ของดีแท้ๆพี่น้องครับ นี่ไม่มีผิดหวังพันธุกรรมดีแน่นอนอยู่นี่ครับผม
หางนี่เกือบติดดินเลยนะครับดูนะครับ
ลากดิน พวงหางยาวดีเลยนะครับพี่น้อง
แม่เป็นสโมกกิ้งกันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดนะครับ
อ่ะ
พันธุกรรมนี่บอกเลยขั้นเทพครับตัวนี้
พันธุกรรมขันเทพ ใหญ่จริงๆนะครับเดี๋ยวตัวต่อไปเอาแฟนซีเอาอยู่นั่นแหละเนาะ
เดี๋ยวแฟนซีอยู่นั่นเลยก็ได้ครับ
เอออ่ะพี่น้องเดี๋ยวเพื่อบ่เสียเวลานะพี่น้องครับเราจะ
จุ่มดึงตัวนั้นมา
เอออ่ะพี่น้องครับตัวต่อไปกับสิพามาเบิ้งอ่าลายแฟนซีด้วยครับพี่น้อง ตัวนี้นี่เบิ้งพี่น้องสังเกตขาบักใหญ่เลยด้วยครับพี่น้องครับกล้ามเนื้อมาเต็มเนาะ ตัวนี้มันท้องกับตัวไหนพี่ต้น
ตัวนี้ตัวเขาเนี่ยเป็นลอนโคห้าสามเก้านะครับ
อ่า
สถานะตอนนี้ท้องอยู่กับโดรนหกทับเจ็ดหนึ่งแยกเพศนะครับได้สามเดือนกว่านะครับ
อ่ะเป็นเป็น
ดูนะครับแล้วตัวเขานี่แม่เขาเป็นสโมกกิ้งกันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดนะครับ
สาวท้องแรกเนาะ
สาวท้องแรกครับดูขาเลยครับโคตรใหญ่
ขาบักไง ตัวนี้มีใบเพชรให้ด้วยนะพี่น้องครับ
มีครับมีใบเพชรครับนี่ครับ
มี นี่นะครับลอนโคห้าสามเก้าแล้วก็เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบสามนะครับเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะ นี่นะครับส่วนสูงตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้น่าจะมีร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบได้เด้อครับส่วนสูง
ดูก้อนเนื้อท้ายเขาดิครับ
กล้ามไทยอลังการนี่แหละพี่ต้นเปิดแบ่งที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดอยู่ที่แปดหมื่นเก้าพันครับ
ตัวนี้แปดหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องเลือดร้อยประกันทองลายแฟนซีทองแหลกพร้อมนะครับอ่ะอยากจะให้เบิ้งขาใหญ่ๆแล้วก็เบิ้งกล้ามไทยนะครับเด้อ นี่ถือว่าที่เด็ดเลยแหละครับผม นี่ที่เด็ดเลย
มีตำหนิอยู่ที่ปลายหูฝั่งนี้เห็นไหมครับที่
ไปหูด้านซ้ายจะแว่งไปนิดหนึ่งนะครับพี่น้อง
อ่าที่มันแหว่งนะครับแต่อย่างอื่นพันธุกรรมนี่ไม่ต้องพูดถึงครับพันธุกรรม
ครับผมนี่
ขั้นเทพนะครับ
นี่นะครับพี่น้องเอาผู้ใดอยากได้ก็มา
นี่ครับดูก้อนเนื้อท้ายเขานะครับ
ครับผม นี่ มาเอานะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาไปดูวัว ไอ วี เอฟ ครับผม พี่น้องครับกะสิพามาเบิ่งวัว ไอ วี เอฟ ด้วยครับมีอยู่สองคูนะครับพี่น้องครับมีอยู่สองตัวอ่ะเอาเอาชุดตัวใหญ่ก่อนเนาะพี่น้องตัวนี้ใหญ่แล้ว
ใช่ครับ อ่าตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ได้สามเดือนกว่า
อ่ะ
ตัวนี้เป็นลูกของเจ้ามะแตงผมนะครับ
หุ่นคือกันในพี่น้องลึกๆเหมือนเหมือนมากๆเลยนี่
เหมือนเหมือนมะแตงตอนเด็กไหมครับ นี่ครับ นี่
สามเดือนกว่าๆนะครับพี่น้อง
สามเดือนกว่าครับ
นี่แหละจริงๆมาแต่งได้ลูกหลายตัวเลยดิพี่น้องครับ
อ่าได้ลูกตอนนี้คลอดแล้วนี่ได้หกจะเข้าเจ็ดเจ็ดตัวครับ
ทั้งหมดกี่กี่ท้องแล้วครับตอนนี้
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดท้องนี่หนึ่งในหกไอ้ตัวนี้แหละคลอดที่คลอดแล้ว
อ่าตัวหนึ่งไปได้แชมป์แล้วนะครับ
ประกวดได้แชมป์แล้วพี่น้องตัวหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับ ตัวนี้อ่าตัวตัวลูกเนี่ยเป็นลูกของ ซี บี Rocky ห้าทับห้านะครับดูนะครับดูความหนาความใหญ่ของเขา
ซีบี Rocky ห้าทับห้าเบื้องแผ่นหลังพี่น้องแค่สามเดือน บ่ต่างจากมาแตงตอนเป็นเด็กน้อยเด้ครับผมนี่แหละ
เหมือนไหมมันชูว่า
ทายาทของเหมือนเหมือน เหมือนมากๆเลยพี่น้องครับนี่ อ่ะเบื้องหนอกเบื้องแผ่นหลังแล้วก็เบื้องความลึกนะครับหุ่นคือกันเลยแหละ
เนี่ยครับ ดูความลึกความหนาของเขานะครับ
นะครับ สูงน่าจะร้อยยี่สิบกว่าแล้วนะมั้งพี่น้องนี่สามเดือนเอง
สามเดือนกว่าๆครับ
นี่นี่นะครับแม่เพิ่นนี่เป็นงัวนมคือเป็นแม่เลี้ยงซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อพันธุกรรมเขาก็คือมาแต่งนะครับพี่น้องครับ นี่แหละผู้ใดอยากจะแบ่งพันธุกรรมมาแต่งเนาะเออ ตะกี้ตัวละล้านหาสองล้านหมุนตัวพี่น้อง
ล้านห้าครับซื้อมามาแต่ง
มาเบิ่ง ซื้อมา ซื้อมาล้านหามาแบ่งปันพันธุกรรมบัดนี้พี่ต้นแบ่ง
นี่ครับ ซีบี ซี บี Rocky นี่ก็เป็นรีนาวเหมือนกันนะครับ
อืม
ใบเพชรนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ
พี่ต้นแบ่งที่เท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้สองแสนสามครับ
สองแสนสามนะครับมาแตง
ไปพร้อมแม่รับเลยนะครับ
คือไปไปพร้อมกันกับแม่เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่
นี่ครับดูท่ายืนครับเป็นยังไงครับ
อ่ะ นี่แหละครับผม แข้งขาใหญ่ๆ
หนาๆ สามเดือนดูข้อขาหน้าบุญชูมาให้ดูข้อขาข้างหน้าเขาหน่อยครับนี่
หนาๆครับ เบิ้ง เบิ้งขาหนานะครับเนาะขาบักใหญ่ว่ะพี่น้อง
นี่ครับ ขาใหญ่มากครับ
นี่ แม่ตัวรับกับตัวบักใหญ่นี่ครับพี่น้องเป็นงวนนมตัวใหญ่คักๆนะครับเนาะนี่ นี่ดูแผ่นหลัง ใครอยากจะได้พันธุกรรมของมัดแตงก็มาขอแบ่งเอาพี่น้องครับเปิดราคาให้ชมแล้วนะครับเนาะ
ดูครับดูความสวย
ของดีแน่นอน
นี่ท่านี้สวยครับ
มาเบิ้งมุมไกลๆนะพี่น้อง เออนี่อ่ะต้องมาเบิ้งตัวจริงเหมือนเหมือนครับพี่น้อง
เหมือนมัดแต่งคัก
นี่ ตะกี้ขันบ่มีเงินล้านบ่ได้เพิ่นนี่นี่ อ่ะตอนนี้สองแสนกว่าสองแสนนิดๆซ้ำนะครับพี่น้อง อ่ะให้เบิ้งแม่ไปน้ำแม่ตัวรับนี่อ่าก็ยังสดๆอยู่ได้แม่เลี้ยงเพิ่นนะครับพี่น้อง
แม่วัวนมก็เป็นแม่ท้องแรกนะครับ
ครับผมเป็นงัว
นี่ครับ สวยมาก
อยากได้มาเอานะครับพี่น้อง อ่ะมีให้ชม
นี่สามเดือนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ
ตัวหนึ่งตัวนี้เพิ่งคลอดไหม
ตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นลูกของเจ้าซาร่านะครับ
พี่น้อง
เจ้าซาร่า บวกกับตัวเขานี่ตัวที่นอนเนี่ยเป็น ซี ที หนึ่งทับเจ็ดนะครับ
เป็นตัวเมียได้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวลุกลุกเร็วชื่อพอลล่านะครับเจ้าพอลล่าเพิ่งได้สามวันนะครับ
ลูก เออ พอลล่า อันนี้คือมันเกิดไม่แค่สามหมื่นนะครับพี่น้องแต่ว่า
ดูน้ำนมแม่นะครับ
อันนี้หายห่วงนะครับเบิ้งพลังน้ำนมแม่นะครับเนาะนี่
จิกจิกโคนหาง
นี่ พลังน้ำนมนี่คือซ้ำองค์มังกรนี่แหละพี่น้องบักใหญ่เลยนะครับ นี่แหละงัวนมออกมาเป็นแม่ตัวรับมาเป็นแม่เลี้ยง
นี่ครับดูดูหลังนะครับดูสี
นี่
แนทจับ
เออนี่อันนี้แค่แค่สามหมื่นเด้อพี่น้องเด้อ
คอรูป นี่ครับดูสามมือ
เออได้ใส่เบิ้งเออนี่นี่นี่ วัวแค่สามวัน
แนทจับคอรูปมันนะ
เบิ้งเอาหางค้นหางเดี๋ยวมาทางนี้ก็ได้
มาทางนี้แนทเอามาบีบนม
เดี๋ยวเด้ อเทียบแม่อึ๊บเออนี่นี่อ่ะจอดลูกปะนี่เออนั่น นะครับเป็นตัวเมียนะครับ อ่ะ ลูกของ ซี ที หนึ่งทับเจ็ดมันบ่
ใช่ครับตัวนี้น้องพอลล่านะครับ
เออ พอลล่า ลูกของซาร่าเด้อครับแม่เพิ่นพี่น้องครับ
แม่แม่คือเจ้าซาร่า
พี่น้องอย่าเชื่อว่าน้ำนมจนในบีบถิ่มนี่หายห่วงเลย <laughs> ผู้ใดเอาไปเอาบีบกินก็ได้งัวนมนี่ นี่หลาย
เนี่ยครับเอากินให้ดูเลยครับนั่น
นะครับเนาะ เออกินกินนมได้เด้อพี่น้องครับนี่ นะเก่งครับพี่ต้นแบ่งที่เท่าไหร่พันธุกรรมตัวนี้
เท่ากันครับสองแสนสามเหมือนกันครับ
สองแสนสามนะครับพี่น้องครับเอา
ซาร่าเนี่ยผมซื้อมาล้านเก้า
ซาร่านี่ตัวบักใหญ่ถ่ายพี่น้องจำได้เลยพี่น้องเด้อ <laughs> ตัวบักใหญ่ซาร่านี่ล้านเก้าคนนี้พี่น้อง นี่ตัวแม่ไปเลี้ยงเพิ่นนะครับเนาะ นี่ไม่ต้องห่วงครับพี่น้องครับขันว่าซาลานี่หนอกยังใหญ่ๆหลังเป๋ๆนะครับเนาะนี่เอากินลูกกิน นี่แหละราคาสองแสนเท่าไหร่นะเมื่อกี้
สองแสนสามเท่ากันครับ
สองแสนสามสำคัญนะครับเด้อเป็นวัวไอ
คู่นี้ ครับ
วี เอฟ ทั้งสองตัวนะครับเนาะ
แต่ตัวนี้เพิ่งได้สามวัน
อ่ะอันนั้นสามเดือน
แต่ตัวนี้ได้สามเดือน
สามเดือนมันคือ
นี่ครับพลังพันธุกรรมของ วัว ไอ วี เอฟ ก็จะแบบนี้ครับ
ปลาดุงคนปลาดุงคนนิ่งอ่ะพี่น้อง
จะมา
<laughs> นี่เดียวกันเลย
ถ้า ถ้าคนอยากดูเจ้าซาร่าตอนเด็กๆไอ้เจ้ามัดแตงตอนเด็กๆเดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูครับ
นี่ขอดูได้เลยพี่น้อง
ใช่ครับแล้วก็พี่เขาที่ได้แชมป์นี่ก็อย่างสวยนะครับ
เพียเพียกันแล้วออก
อ่าครับ
ตะขมดีแต่พี่น้องเอาเอาไหม นี่เด้อครับเด้อ นี่กินนม เอาผู้ใดหมักอ่างัว ไอ วี เอฟ นะครับมาเอาตัวนี้พี่น้องครับ พลังน้ำนมหายห่วงอ่ะชื่นชอบตัวไหนวัวท้องหรือเอาเป็นงัวสาวหน่อยนะครับก็เลือกชมได้
ครับ
ก็วันนี้ของพี่ต้นน่าจะมีให้ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
มีเท่านี้ครับ ครับสวัสดีครับ